สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาไป กางเต็นท์แคมปิ้ง ที่ สวนอิ่มอุ่น เขาจุกระยอง เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถเดินทางนะครับโดย รถส่วนตัวนะครับใช้เส้นทาง อำเภอแกลงจันทบุรีนะครับโดยถึง3แยกประแสนะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปยังเขื่อนเขาจุก ซึ่งใช้ระยะทาง ประมาณสัก 4-5 กิโลได้นะครับ โดยพอเข้าไปนะฮะถึง เขื่อนหรือหน้าเขื่อนแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ตรงนี้เป็น หน้าเขื่อนนะฮะที่เขาสูบน้ำนะฮะเราก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเข้าป่านะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราวิ่งมาจนสุดทางนะฮะสุดทางก็จะเจอสามแยกนะครับก็ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายเพื่อ ไปยังจุดหมายที่เราต้องการนะฮะคือสวนอิ่มอุ่นนั่นเองนะครับ ก็ขับมาสักพักหนึ่งนะฮะก็จะเจอ สามแยกอีกนะฮะให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับสามแยกนี้ก็จะ พาเราไปยังสวนอิ่มอุ่นนะครับซึ่งก็จะมี หลายๆที่นะครับที่ เปิดให้บริการกางเต็นท์อยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีทางดินแดงเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสวนอิ่มอุ่นก็จะอยู่สุดทางนะครับ พอถึงสุดทางเราก็ ทำการ เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับก็จะถึงสวนอิ่มอุ่นนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการกางเต็นท์แคมปิ้งนะฮะผมก็แนะนำที่นี่นะครับบรรยากาศดีครับ เป็น จุดที่ใช้ พักผ่อนได้ดีนะครับ เอาละครับเรามาถึงจุดหมายกันแล้วนะครับ ผมมาถึง สวนอิ่มอุ่นนะฮะช่วงบ่ายๆนะฮะก็อากาศกำลังดีนะครับไม่ร้อนนะฮะมีลมพัดผ่าน เย็นสบายนะครับ หลังจากมาถึงนะฮะก็ทำการกางเต็นท์นะฮะเป็นที่เรียบร้อย ช่วงเย็นๆนะฮะ ก็มีมุมชมพระอาทิตย์ตกนะฮะสวยงามมากครับ เป็นมุมที่เราสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกนะฮะ มีพื้นที่เล่นน้ำนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นน้ำก็ เล่นได้นะครับ วันนี้ผมก็ใช้เวลายามเย็นนะฮะในการชมพระอาทิตย์ตก สวยงามนะฮะใครที่สนใจสามารถมา พักผ่อนกันได้นะฮะ ที่นี่นะฮะสามารถประกอบอาหารได้นะครับประกอบอาหารได้ นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของกลางคืนนะฮะก็เป็นการประกอบอาหารนะฮะวันนี้ผมก็เลือกทำสเต็กนะครับ การทำอาหารทานเองนะครับก็เป็น กิจกรรมอย่างหนึ่งนะฮะที่ สนุกนะฮะสำหรับการออกกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ เอาละครับเราก็มารับประทานอาหารเย็นกันนะฮะก่อนที่จะไปพักผ่อน ตื่นมายามเช้านะฮะก็อากาศสดชื่นนะฮะอากาศสดชื่น วิวสวยงามนะฮะ มี หมอกจางๆนะฮะมีหมอกจางๆก็สามารถชื่นชมนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นได้อีกนะฮะ สำหรับใครนะฮะที่ชื่นชอบการแคมปิ้งนะฮะผมก็แนะนำที่นี่นะฮะสวนอิ่มอุ่นเขาจุกระยองนะครับ ก็มาสัมผัสบรรยากาศกันนะครับการกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะก็สามารถ สอบถามได้ที่เพจนะฮะเพจ Facebook ของสวนอิ่มอุ่นนะฮะหรือที่เบอร์โทรนะฮะ 082-468-3578 นะฮะ เจ้าของใจดีนะครับก็ใครที่ชื่นชอบสายแคมปิ้งนะฮะก็ไป ใช้บริการกันได้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกท่านครับ